สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 65 เนาะ จีนเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 3 ตัวรองก็คือ 5 กับ 8 10 13 15 18 19 3 ก็ 30 31 32 35 37 38 เราเน้นรูดตัวเด่นเอานะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ให้นะคะ5 ก็ 50 51 53 57 58 59 80 81 83 85 86 89 315 318 689 537 แล้วก็ 681 นะคะ ถ้าจะจับคู่ก็จับตรงนี้นี่ 8118 8338 8558 1331 1551 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย จีนบ่ายตัวเด่นก็คือ 6 กับ 7 ที่จริงมันเป็น 5แหละแต่เราเปลี่ยนเป็น 6 60 64 67 68 69 70 73 75 76 78 79 80 81 86 87 89 90 92 97 98 5 6 9 7 6 7 9 8 7 0 8 9 1 แล้วก็ 790 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ อย่าลืมเอา4ตัวเช้ามาซื้อ4ตัวบ่ายด้วยเด้อ เอามารวมกันซื้อนี่ เอาบ่ายไปซื้อเช้า เช้าไปซื้อบ่าย คือเอารวมกันซื้อ จับคู่ก็ 6 9 9 6 6 8 8 6 6 7 7 6 7 9 9 7 7 8 8 7 เด้อ เอาไปซื้อเช้าซื้อบ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ถ้าจะเล่น VIP ก็เอาตัวเด่นไปซื้อเอานะ หรือเอา4ตัวนั่นแหละไปซื้อจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ มีแค่วันละ30คนเท่านั้นแหละ ไม่เกิน40คนเนาะ ที่เข้ามาดูก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ